เฮ้ยแจกของฟรียกเซิร์ฟอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องรีบซะแล้ว ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็มีช่องมาแนะนำนะครับผมช่อง Play Gamer PB นั่นเองนะครับผม กดติดตามไว้เลยนะครับผมช่องนี้ก็แจกรหัส ROV แจกรหัส Free Fire แล้วครับผมแล้วก็บัตรการีน่าอีกมากมายนะครับผม Hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่อง Size Channel นะครับผมคลิปนี้ผมจะมาอธิบายกิจกรรมใหม่ใน Free Fire นั่นเอง วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใหม่นะครับผม คือว่า Free Fire สงกรานต์ Day นั่นเองนะครับผมเข้าไปที่กิจกรรมกันเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมันก็อยู่ช่วงล่างนั่นเองครับผมเนี่ยสงกรานต์สไตล์แจ๊สนั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ ครับกิจกรรมนี้ครับผมเล่น1แมตช์ก็รับไปเลยครับผม Royal Diamond นั่นเองนะครับผมจำนวน1ใบนั่นเองครับผม นี่ครับผมก็แจกอีกมากมายนะครับผมจำกัดเลยก็ เล่น5แมตช์ก็รับไปเลยนะครับผมกล่อง สงกรานต์ Day นั่นเองนะครับผมแล้วก็เล่นครบ10แมตช์ก็รับไปเลยโกล 5,000 โกลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อีกมากมายนั่นเองครับผมกติกาคือว่าต้องใส่เสื้อชุดแจ๊สลายสักว่า ชุดแจ๊สตามในรูปนั่นเองนะครับผมก็รับไปเลยของฟรีๆเลยนะครับผม จำกัดเวลาวันที่ 12 ถึง 17 นั่นเองนะครับผมนี่ก็รับไปเลย Royal Diamond ไปฟรีๆเลยนะครับผม กดรับไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมก็เล่นมาแล้วแหละผมมานี่ครับผม โอเค นี่ก็รับไปเลยนะครับกล่องลอยกระทงฟรีๆเลยนะครับเปิดกันเลยไหมเปิดกันเลย โอเคเปิดนะ เปิดเฮ้ย เฮ้ยได้อะไรวะได้อะไรวะเฮ้ยโอ้โห บัตรรอยัลอีกแล้วอ่ะโอ้โหเพื่อนๆแล้วก็เนี่ยสุดท้ายเลย 5,000 โกลนะครับโอ้โหจำกัดเวลานั่นเองครับผมวันที่ 12 ถึง 17 เมษายนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอ้โห 5,000 diamond เอ้ย 5,000 โกลนั่นเองครับโอ้โห นี่ครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมใส่ชุดแจ๊สและก็ ชุดตามในรูปนะครับมาเล่นเกมกันเลยนะครับผมโอ้โหนี่ครับผมกิจกรรมที่2ครับสงกรานต์แลก ปืนแล้วก็ AK นะครับผม เนี่ยแล้วก็แลกตังอีก50โกลนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ก็มาร่วมกิจกรรมตามกำหนดเลยนะครับผมก็จะได้รับของไปฟรีๆอีกมากมายเลยนะครับผมกิจกรรมนี้ วันสงกรานต์ Day ครับก็แจกเยอะมากเลยนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมมา login เข้าเล่นเกมเลยนะครับผม ผมก็มีข่าวสารเพียงแค่นี้ที่มาบอกเพื่อนๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บๆรักทุกคน